เอาทัพพีแหวกหรือ
ยาวที่ต้นอยู่สองลูกนะคะ เดี๋ยวป้าน้องก็จะเก็บมาผัดขี้เมา กับป้านะคะวันนี้ไม่ใช้หมูนะคะ เนี่ยก็มีผัก มันก็ใส่ใบโหระพา จะใส่ใบกะเพรานิดหน่อยก็ได้ค่ะแล้วก็มีผักเคน ผักเคนนี่คุณค่าทางโภชนาการเขาเยอะมากนะคะ เขามีพวกแคลเซียมวิตามินซี เขาบอกว่าเป็นราชินีผักแต่จะกินให้ได้คุณค่า เอ่อดีต้องเอาไปทำให้สุกค่ะ เวลาจะใช้เนี่ย ต้องเอามาล้างให้เกลี้ยงนะคะถูมือจับแล้วข้างๆเขาเนี่ยค่ะ เพราะว่า กันเชื้อราค่ะ เนี่ยป้าน้องใช้มา หลายปีแล้วคอยล้างข้างๆบางคนในข้างๆเนี่ยไม่ล้างมือจับเนี่ยไม่ล้างนะคะ ป้าน้องก็จะเตรียมน้ำนะคะ ป้าน้องเอาน้ำกรองแล้วใส่เกลือแล้วก็หั่นมะเขือ ลงไปแช่เขาจะได้ไม่ดำค่ะเพราะยางมะเขือจะทำให้ เอ่อ เวลาไปผัดแล้วมันดำเห็นไหมคะเนี่ยป้าน้องหั่นลงล้างในน้ำเกลือเห็นไหมคะยางเขาจะออกมา น้ำมันจะเป็น สีน้ำตาลค่ะ แล้วเขาเวลาเขาเอาไปผัดจะทำให้เขาไม่ดำนะคะเดี๋ยวก็เกิดให้แห้ง เราไปทอดในน้ำมันนิดหน่อย พอให้เขานุ่มผัดขี้เมา
น้องจะ
มะเขือยาวนะคะ ป้าน้อง จะใช้ปลาไม่ใช้หมู พยายามเลี่ยง เลี่ยงสัตว์ที่มันมีไขมัน ไม่ดีอะค่ะ ก็ใช้ปลาปลานิ่มนะคะป้าน้องหมักไว้เมื่อวานนี้เอามาหั่น ล้าง ล้างน้ำเกลือน้ำส้ม แล้วก็ ล้างน้ำแล้วก็ หมักไว้ นะคะ มันจะได้เข้าเนื้อเครื่องปรุงนะคะแล้วป้าน้องก็จะมา เอากุ้งตัวเล็กๆเนี่ยค่ะเพิ่มแคลเซียมและโปรตีนนะคะ เนี่ยป้าน้องก็จะมาล้างน้ำหน่อย เพราะว่าเวลาเขาทำมาเนี่ยเขาตากเนี่ย นะคะ มันก็จะมีฝุ่นมีอะไรนะคะก็ล้างน้ำแล้วเกิดเขือยาวป้าน้องก็จะเตรียมเครื่องให้พร้อมก่อน นะคะ ก็มีมะเขือยาวม่วง แล้ว น้ำพริกเขาก็จะมีกระเทียม สามเกลอ แล้วก็พริกแดงใหญ่ค่ะ เพื่อให้สีสันสวย ตำหยาบๆนะคะแล้วเอาพริกขี้หนูลงไปป้าน้องจะใส่รสเอ้พริกป่นด้วยค่ะ ช่วยให้มีรสหอมกลมกล่อมค่ะวันนี้ป้าน้องไม่ใช้หมูนะคะ ใช้ปลานิล ป้าน้องมาล้างแล้วก็หั่นหมักไว้ค่ะ แล้วก็ จะมี ใบโหระพา ใบโหระพาหรือกะเพราก็ได้ แต่ใส่ใบโหระพาจะหอมค่ะ ตอนนี้ผักเคนเนี่ยเขาบอกว่ากินดิบเนี่ยคุณค่าทางด้านโภชนาการมันจะไม่เท่ากินสุกป้าน้องก็แบ่ง แบ่งมา ผัดหน่อยนะคะ แล้วป้าน้องก็จะเตรียมซอส มีน้ำมันหอยหนึ่ง หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว เอ่อ หนึ่งช้อนชา น้ำปลาหนึ่งช้อนชา แล้วก็ ก็แล้วแต่นะคะ ว่าเราจะ ต้องการรสเค็มอะไรเท่าไหร่ป้าน้องก็เตรียมใส่ไว้ทีเดียว เวลานั้นจะได้ไม่วุ่นวายนะคะ แล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วป้าน้องก็จะยกไปไว้ใกล้หัวเตาแล้วค่อย ค่อยติดแก๊สค่ะ มันจะได้ไม่เปลืองแก๊สนะคะ ตอนเรียนต้องฝึกเนี่ยค่ะ วันนี้ป้าน้องจะเพิ่มโปรตีนและแคลเซียมจากกุ้งฝอยนะคะ ป้าน้องก็ล้างแล้วเกะไว้ให้แห้งค่ะมะเขือนี้ก็เกะไว้ให้แห้ง เดี๋ยวจะเอาไปผัดในน้ำมันหน่อยนะคะ เอากระเทียมใส่ครกนะคะโขลกพอหยาบๆนะคะ โขลกพอหยาบๆค่ะ กระเทียมนี่ติดปีกไว้หน่อย ติดเปลือกไว้หน่อยนะคะ เขาจะทำให้หอม เนี่ยโขลกหยาบๆ แล้วก็เอาพริกใหญ่กับรากผักชีใส่ ตำค่ะ ใช้ที่ใช้พริกใหญ่นี่เพราะเขาจะทำให้สีสวยนะคะ นี่ค่ะเขาตำหยาบๆเราใส่พริกขี้หนูลงบุบค่ะ ใส่พริกขี้หนูลงบุบค่ะ
ลืมนะคะ
เขามีพริกใหญ่เขาจะเหม็นเขียวป้าน้องก็จะเอามะนาวหรือส้มจี๊ดบีบใส่ราดไปหน่อยค่ะ อันนี้ป้าน้องมีส้มจี๊ดค่ะ เนี่ยก็ใส่ราดไป แล้วเดี๋ยวก็คลุก คลุกทิ้งไว้นะคะ คลุกทิ้งไว้เพื่อจะจะดับกลิ่นเหม็นเขียวของพริกและทำให้น้ำพริกเนี่ยหอมกลมกล่อมค่ะ เนี่ยก็คลุกทิ้งไว้สัก ห้านาที สิบนาทีก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ทำทุกอย่างต้องมีขั้นตอน เราจะสะดวกง่ายค่ะ รับความอร่อยของกับข้าวเนี่ยค่ะ มันก็อยู่ที่เทคนิคแต่ละคน ถ้าเผื่อเราศึกษาหาความรู้ เออ เราก็ อย่าไปทำว่าเราเก่ง เราก็จะได้ความรู้จากบุคคลทั่วๆไป อย่างใครเขาทำอร่อย บางทีป้าน้องแค่ไปไปยืนดูเฉยๆไม่ถามด้วย อย่างเคยไปกินส้มตำที่เชียงใหม่ ตอนนั้นส้มตำผลไม้ออกใหม่ๆ ทหารเขาซื้อมาให้กิน ป้าน้องก็บอกพาฉันไปซื้อที ไปยืนดูค่ะ กลับมาบ้านก็มาตำ เพราะเรามีหลักที่แม่คุณแม่สอนให้ อาจารย์สอนให้ แล้วประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้จากบุคคลรอบข้าง อย่าง เออมีทหารเนี่ยค่ะ พวกทหารเนี่ยเขาจะทำกับแกล้มอร่อย ป้าน้องก็จะไปไปยืนดูเขา บางทีถามเขา เขาจะตอบบอกว่าคุณเรียนมา คุณเก่ง แล้วคุณจะมาถามผมทำไม ผมไม่ได้เรียน บอกมันไม่ใช่ว่าการเรียนเนี่ยมันจะทำให้คนเก่งหรือวิเศษหรือดีกว่าคนอื่น มันอยู่ที่เรารู้จักที่จะไปนำไปผสมผสานพัฒนาการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น รสชาติให้ดีขึ้น แล้วสงวนคุณค่าทางด้านโภชนาการให้มันครบถ้วน เธอไม่ได้เรียนแต่เธอมีประสบการณ์ เธอทำมามากฉันกว่าฉัน เธออาจจะเก่งกว่าฉันก็ได้ ฉะนั้นอันนี้ค่ะคือคำสอนที่คุณพ่อให้ไว้ ว่าเราอย่าไปทำว่าเราเก่ง หรือรู้ดีอะไรเงี้ย คนเขาจะหมั่นไส้เขาจะไม่ให้ความรู้เรา เราอ่อนน้อมถ่อมตัวเขาไว้ เขาก็จะให้ความรู้เราอย่างเต็มใจค่ะ และอย่าไปห่วงนะคะ ความรู้อะได้แล้วเผยแพร่ อย่างป้าน้องเนี่ยมีคนถามว่าทำ YouTube เนี่ย เออมีรายได้เยอะไหม ตอนนี้ป้าน้องไม่มีรายได้เลยค่ะ หยุดไปสี่เดือน เมื่อก่อนนี้ก็ได้ เอร้อยร้อยกว่า ก็เป็นภาษีหมด แล้วก็หลังหยุดไปสี่เดือนมันก็ไม่ได้ แต่ป้าน้องก็ไม่ท้อหรอกค่ะ เพราะว่าการพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าการให้อภัยยทาน <coughs> หรือการให้ความรู้เนี่ยเป็นบุมหากุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ ชาติหน้าเราจะได้เกิดเป็นคนมีปัญญามีความรู้ เอ่อนะคะ แล้วคนเขาก็จะช่วยเหลือเราเวลาเราเดือดร้อนอะไรเนี่ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยความรู้เนี่ยเรียนไปจนแก่จนตายก็ไม่จบนะคะ อย่าไปคิดว่าเรารู้แค่นี้แล้วเราเก่ง พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ อย่างบางครั้งเนี่ยป้าน้องก็จะเปิดดูใน Google เอ่อตำราอาหารต่างๆ แล้วก็เอ่ออย่างครัวคุณต่อยเนี่ยเขาจะไปสรรหาเอ่อตำราดีๆมาที่เขาทำอร่อยค่ะป้าน้องก็จะดูอันนู้นอันนี้แล้วก็จับมาผสมผสานกัน แต่ละตำราเนี่ย ของอาจารย์ของอาจารย์ของแม่ แล้วก็ที่เราเรียนรู้มานะคะ มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ตอนนี้คนจะชมป้าน้องว่าทำอาหารอร่อยมาก แต่ละคนก็อยากจะมากินที่เพื่อนเขาบอกนัด เดี๋ยวจะมาค้างให้น้อง ฉันอยากกินซาวน้ำ ฉันอยากกินแกงเขียวหวาน ฉันอยากกินแกงป่า ฉันอยากกินข้าวหมูแดง บะหมี่หมูแดง ค่ะ เขาเพื่อนเขาก็จะนัดมา มากินกันนะคะ นี่แหละค่ะ ความรู้เรียนไม่จบ อย่าไปอวดดีอวดรู้ แล้ว บางครั้งเนี่ย เงินเนี่ยมีคุณค่านะคะ มีคุณค่า แต่ป้าน้องก็พยายามทำดีที่สุดแล้ว ถ่ายทอดดีที่สุดแล้ว แต่คนก็ยังไม่ ไม่เข้าใจ เข้าไปดูแล้วก็ไม่กด หัวแม่โป้ง หัวแม่โป้งเนี่ย อันแรกเนี่ย ให้กดให้ป้าน้องนะคะ เออ แล้วก็คอมเมนต์มาเลยค่ะ ว่า ดียังไง ควรจะแก้ไขยังไง ปรับปรุงยังไง หรือเสนอข้อแนะ หรือให้ความรู้ที่คุณมีเพิ่มเติมมา ป้าน้อง น้อมรับด้วยความยินดีนะคะ
ไม่งั้นน้ำมันเขาจะกระเด็นค่ะ ใส่น้ำมันลงไป
แล้วก็เอาน้ำมันใส่หน่อยค่ะ ป้าน้องจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ อันนี้จะทอดมะเขือ ก็ ใช้เยอะนิดนึงค่ะ ก็จะใส่มะเขือนะคะ ลงไปในน้ำมัน แล้วก็ ผัด ให้เขาพอนุ่มค่ะ แล้วสุก ไม่ถึงกับสุกมากนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเทน้ำมันออกเหลือไว้นิดนึง นี่ค่ะป้าน้องใช้น้ำมันนิดเดียวนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะเดี๋ยวป้าน้องจะเทออกหน่อย เพราะป้าน้องจะไม่กินน้ำมันเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดมะเขือพอสุก ถ้าเผื่อไม่นั่นเขาจะ เอ่อตายนึ่งนะคะ ผิวเขาจะค้ำ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ผัดให้เขาพอสุกนะคะ ไฟเร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ดับไฟพักไว้นะคะ แล้วตอนนี้ป้าน้องก็จะเอา ลงผัดนะคะ ตอนนี้ไฟอ่อนหน่อยนะคะ ผัดน้ำพริกแกงให้หอมค่ะ ผัดน้ำพริกแกงให้หอม มันแห้งไปเดี๋ยวป้าน้องก็จะเอา เอ่อ น้ำล้างครกใส่ค่ะ แล้วป้าน้องก็จะใส่ซอสที่ผสมไว้ค่ะ ก็ดับไฟค่ะ แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดละลายน้ำหน่อยนะคะหนึ่งช้อนชาใส่ไป แป้งมัน สักหนึ่งช้อนชานะคะใส่ไปในน้ำใหม่ละละลายเพื่อไปเทใส่ในผัดให้เขาเกิดความแวววาวและหนืดนิดๆค่ะจะเอาเนื้อปลาลงค่ะ เนื้อปลาลงแล้วอย่าคนนะคะ อย่าให้เขานั่น ให้ติด ท้องกระทะค่ะเราเอาน้ำอบอบหน่อย ตอนนี้ไฟปานกลางนะคะมะเขือยาวลงผัดนะคะ ไม่ต้องคนเยอะนะคะป้าน้องชิมแล้วนะคะ ใส่มะเขือยาวลงผัด ไม่งั้นปลาก็จะเละและแหวกค่ะ เนี่ยค่ะเขาใส่ใบโหระพาลง แล้วก็ผัดเค็มดับไฟถ้าเผื่อไม่ดับเนี่ยกลิ่นเขาจะจางค่ะ นะคะก่อนที่จะของจะเสร็จป้าน้องจะเตรียม ชามเปเนี่ยค่ะใส่ เราต้องรู้ว่าผัดเนี่ยเราใช้กระชามเปนะคะไม่ใช่ไปใช้กระชามกระจานกลมหรือถ้วยนะคะ ผัดเนี่ย เราจะใช้กระชามเป จานเปค่ะ ป้าน้องก็จะเอาผักเคนใบโหระพาเนี่ยแต่งนิดหน่อย เพื่อให้เขาสวยงามเนี่ยเราก็พร้อมที่จะแล้วอย่าเอาน้ำใส่นะคะดีไม่ดีมันจะแตกเพราะมันร้อนจัด ป้าน้องเห็นบางคนเนี่ยพอตักอาหารออกเสร็จเอา กระทะยังร้อนอยู่ค่ะเอาน้ำใส่ไปเพราะป้าน้องทำงานที่โรงพยาบาลขนาดกระทะเหล็กใหญ่นะคะ เขาตักขึ้นเขาเอาน้ำร้อน เทลงไปกระทะร้าวเลยค่ะ อันนี้มันก็เป็นความรู้ ชนิดหนึ่งแต่บางคนเขาก็ไม่เชื่อบอกยังไงก็ไม่เชื่อมะเขือยาวผัดกับปลานิลนะคะ ส่วนมากเขาจะปะจะผัดกับหมู หมูสับหรือปลาเค็ม ป้าน้องก็มาผัดกับปลานิลสดเนี่ยค่ะ หมักไว้ เห็นไหมคะน่ากินไหมคะ เรา กินเนื้อสัตว์เราก็ต้องเปลี่ยนไปบ้าง เนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่ อย่างหมูนี่มันมีมันเยอะอย่างไก่เนี่ย มันก็มีมันเยอะโดยเฉพาะหนังมันนะคะ เราก็ต้องเลี่ยงเพราะกินเยอะๆแล้วมันก็ทำให้ไปสะสมใต้ผิวหนังใต้ท้องค่ะ มันก็ทำให้เป็นโรคต่างๆเช่น เอ่อ ไขมันอุดตันไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลค่ะก็ต้องเลี่ยงนะคะ กินอาหารให้ถูกหลักเนี่ยก็ต้องเลี่ยงแล้วรู้จักคุณค่าของมันนะคะ คนเห็นป้าน้องบอกแปดสิบสามแล้วทำไมสุขภาพแข็งแรง ป้าน้องก็ยังทำสวนเช็ดบ้านทำกับข้าวซักผ้าอะไรเองนะคะ ขึ้นลงบันไดก็คล่องค่ะ เนี่ยช่วงนี้ก็ต้อง พยายามลดเนื้อสัตว์ลงเพราะเขามีไขมันไม่อิ่มตัวค่ะ ก็มาเลี่ยงเป็นพวกปลา แล้วก็ถั่วห้าสี เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าน้องก็จะเอา เอ่อเม็ดเจียเม็ดแฟก เม็ดเจียเม็ดแฟก เม็ดงาดำที่ป้าน้องทำไว้เนี่ยโรยลงไปนะคะ เพิ่ม เพิ่มโปรตีนดีและไขมันดีค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยป้าน้องจะ ทำแล้วก็ป่นไว้ค่ะ รับรอง อาหารป้าน้องคุณค่าทางด้านโภชนา โภชนาการครบเพียบเลยค่ะ บางคนไม่เข้าใจว่าโภชนากรก็คือแม่ครัว แต่เรามีการพัฒนานะคะเมื่อก่อนไม่มีการเรียน ก็ทำไปตามบรรพบุรุษ หรือ ครูบาอาจารย์ต่างๆพ่อแม่อะไรเงี้ยนะคะ แต่คราวหลังเนี่ยเรามีการเรียนแล้วก็พัฒนาป้าน้องเนี่ยเออจบป สี่แล้วไปต่อม หก หกปีก็เป็นสิบปีแล้วนะคะต่อเสาวภาค่ะไปต่อเสาวภาสามปี แล้วก็ไปต่อเทคนิคอีกสองปีแล้วก็ไปต่อมหิดลอีกสองปีค่ะ แล้วก็ฝึกงานโรงพยาบาลศรีราช จุฬา รามาธิบดีค่ะ แล้วก็ของคาเฟ่ทีเรียแล้วก็ฝึกงานตามโรงแรมร้านอาหารค่ะ ใช้เวลาเรียนไม่ใช่น้อยสมัยนี้ เขาจะเรียกหมออาหารค่ะ เพราะเราเรียนก็พอๆกับหมอนะคะ พอกับหมอทุกอย่าง มากินผัดมะเขือ ยาวกันนะคะแต่วันนี้ป้าน้องใช้ปลานะคะ มาทำอาหาร เอ่อ พยายามลด ไขมันไม่ดีนะคะ ก็ เลี่ยงจากเนื้อหมู เนื้อไก่ป้าน้องก็จะมาใช้ปลาค่ะวันนี้ใช้ปลานิลค่ะใช้แค่ครึ่งตัวเองนะคะ แล้วป้าน้องก็ปลูก ผักที่บ้านฉะนั้นป้าน้องก็ไปเก็บมะเขือม่วงมานะคะ แล้วก็เก็บ ใบโหระพา แล้วก็ผักเคนค่ะผักเคนเนี่ยเขาจะมีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีแคลเซียม มีวิตามินซี มีเยอะค่ะเข้าไปดูใน อากูนะคะ เขาจะมีเยอะมาก แล้วนี่ป้าน้องก็ ศึกษาเขาบอกว่าถ้าเผื่อกินดิบเนี่ยคุณค่ามันก็จะ เอ่อน้อยป้าน้องก็เอามาผัดลงในนี้เมื่อเช้าก็ถือ ถือกระมังไปเก็บผักในสวนค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วป้าน้องก็จะใส่ เอ่อ เพิ่ม เม็ดเจีย ป้าน้องจะป่นเก็บไว้ค่ะ เม็ดเจีย เม็ดแฟก งาดำ แล้วก็มีถั่วห้าสีนะคะ เพิ่มไปเพิ่มโปรตีนดีและไขมันดีนะคะ ตอนนี้ป้าน้องเอาจริงจังค่ะ ไม่งั้นคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ป้าน้องไม่ยอมลด บางคนก็บอกให้ไปกินน้ำมันมะพร้าวอะไร ป้าน้องมาลองอันนี้ พอลองแล้วนะคะ เดี๋ยวยี่สิบแปดเนี่ยไปตรวจก็จะรู้ผล แล้วก็พยายามระวัง ป้าน้องจะกินข้าวน้อยค่ะ ทัพพีเดียวไม่ถึงถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วย เนี่ยค่ะ แล้วป้าน้องก็จะกินง่ายๆ กินอาหารอย่างเดียว แล้วก็ทำกินเอง คนเขาบอกว่าทำไมไม่ออกไปซื้อ เขาซื้อนะคะ ผักเขาก็ล้างไม่ไม่เกลี้ยง ป้าน้องเห็นเขาเอาน้ำราดๆค่ะ โอ้โห เราเอามาใส่อ่างน้ำเยอะๆสิคะ ล้างออกมาสามสี่น้ำมันก็ยังมี ไอ้ผงมีอะไร ถ้าเผื่อเรากล้องมาส่องเนี่ย มันอาจจะมีตัวพยาธิกระดึบกระดึบ ขนาดเขาประกาศมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชี ใบโหใบใบกะเพรา ผักชีใบเลื่อย หรือผักอะไรที่มันเลี่ยดินนะคะ บัวบกอะไรเงี้ย จะมีพยาธิเยอะ เพราะมันเลี่ยดิน ฉะนั้นเราเก็บมาเนี่ย เราต้องล้างน้ำ ถึงปลูกเองก็ต้องล้างน้ำไหลน้ำนะคะ ป้าน้องเคยล้างให้ดูนะคะ บางครั้งมองด้วยตาเปล่ายังเห็นอะไรดึบๆอยู่นะคะ นะ ต้องระวังค่ะ ฉะนั้นเนี่ย อยากให้สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็พยายามทำตามหลักโภชนาการนะคะ อยากได้อะไรก็ถามป้าน้องได้นะคะ ป้าน้องยินดีที่จะให้ความรู้ และทำตัวอย่างเป็นตัวอย่างให้กับทุกท่านค่ะ ขอได้รับความปอบขอบคุณจากป้าน้องค่ะ น้องเสร็จแล้วป้าน้องก็กินข้าว วันนี้เพิ่มหน่อยนะคะ เป็นหนึ่งถ้วย ตอนนี้พยายามจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นค่ะ เพราะว่ามันจะผอมไปนิดนึง พอคนมีอายุผอมแล้วแก้มจะตอบค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ฉะนั้นป้าน้องก็จะหนักไปทางอาหารทางพวกโปรตีนจากปลาเต้าหู้เต้ากัวถั่วถั่วต่างๆ ถั่วห้าสีค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันพืช อันนี้ผัดมะเขือยาวกับปลานิ่นค่ะ ป้าน้องเป็นคนชอบกินผัดมะเขือยาว เผามะเขือยาวเนี่ยชอบมันอร่อยดีมันหวาน ลองทำตามแบบป้าน้องนะคะ